ยังยัง
อันไหนให้เราช่วยฮะ
ครับ
เมื่อวาน
มา
ไม่ครับ
โอเควันนี้มาร่วมงาน
อ่ะ
Nine เป็นไงบ้างคะ
โอ้ครับก็ครึกครื้นมากๆเลยครับวันนี้ก็ มีศิลปินมาขึ้นเวทีมากมายเลย แล้ววันนี้ก็เป็นวันเหมือน เป็นวันเกิดของ Nine Entertain ครับครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี ดีใจที่ได้มามากๆเลย
ครับผมก็ดีใจมากๆครับผมมีศิลปินแบบว่าโอ้โห แบบว่าทุกรุ่นเลยนะครับผมก็ได้มาร้องเพลงในวันนี้ด้วยครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์เสร็จแล้วเราก็ไปร้องเพลงแล้วหนูเนาะตื่นเต้นมากครับ
ใช่
อยากให้ทั้งสองอวยพรนิดนึงค่ะ
ครับผมอวยพรนะครับผม Nine Entertain นะครับครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ Happy Birthday ครับขอให้ชาว Nine Entertain มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็สื่อแบบว่าสิ่งดีๆเข้ามาตลอดเรื่อยๆนะครับผมไงก็อยู่กับพวกเราไปนานๆครับ
ใช่ครับ ขอให้ปีนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหา Nine Entertain หมดเลยครับ ทั้งพี่ๆทีมงานแล้วก็ผู้ชมเอ่อผู้ติดตามเอ่อ Nine Entertain ทุกท่านด้วยครับ
แล้วปะ ถามไปดิ ฮะ ก็ถามไปเลยดิ โอเคอะ พี่ซีเห็นว่าแบบติดหนึ่งในห้าดาราที่ทำมูลค่าที่อิตาลีด้วยพี่ซี
โอ้โห ก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากๆครับผมไม่คิดเลยว่าการไป fashion week แล้วก็เราจะได้อะไรกลับมาเยอะมากก็รู้สึกดีใจที่ติด top five ติด top five ที่เป็นมูลค่าสื่อใช่ไหมครับผมก็เป็นเกียรติมากๆและดีใจมากๆเพราะว่าทางเราก็ส่วนตัวชอบแฟชั่นอยู่แล้วครับผมถ้ามีโอกาสได้ไปอีกก็อยากไปบ่อยๆเลยครับ
ครับ อ่ามันแบบให้ประสบการณ์อะไรเราบ้างพี่ซี
โอ้โหเยอะเยอะมากเพราะว่าครั้งนั้นก็คือเป็นการไปครั้งที่สองครับผมก็ได้ไปเจอแบบศิลปินดาราหรือว่าผู้ทรงคุณวุฒิที่แบบต่างชาติแล้วก็ร่วมงาน fashion week ของ Dolce ครับผม
อ่า
ได้ประสบการณ์เยอะมาก
แอบถามว่ามีประทับใจใครเป็นพิเศษไหมที่เราได้เจออะไร
ประทับใจอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมฮะโอ้หลายอย่างฮะเราอย่างที่บอกว่าเราชอบแฟชั่นอยู่แล้วแล้วเราได้ไปมีโอกาสนั่งแบบ front row ไปกับโบอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ใส่เสื้อผ้า Dolce เสื้อผ้าสวยๆด้วยแล้วไปเจอแบบว่าศิลปินแบบเกาหลีแล้วก็อินเตอร์หลายคนมากครับผม
อ่าแล้วแบบได้กระทบไหล่ใครแล้วรู้สึกประทับใจมากๆไหมพี่ซี
กระทบใครเขาเขาชื่ออะไรนะอ่าโบยองไหมฮะ
อ่า จำได้ไหม โบยองมา
โบยองโบยองฮะ
โบยอง
ครับผม
น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะ
น่ารักน่ารักครับผมเป็นคนเกาหลี
มีโอกาสได้แบบว่าคุยไหมหรือว่าเจอกันในจอ
<laughs> คุยไม่รู้เรื่องฮะพูดเกาหลีไม่ได้ มีโอกาสได้ถ่ายรูปร่วมกันครับผม
แต่เดี๋ยวว่าก็เป็นถือว่าเป็นเกียรติเนาะที่ได้ไปถ้ามีโอกาสก็ไปอีก
โอ้ เป็นเป็นเกียรติมากๆนะรู้สึกการที่เราได้ไป fashion week แล้วก็ไปนั่ง front row อย่างเงี้ยแล้วไปเจอแล้วได้ถ่ายรูปกับศิลปินหลายคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ Dolce อะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงาน
คุณนิวคะอยากไปไหม
ครับ
อยากไปไหม
ยากครับ
แต่ว่าปีนี้เป็นปีทองของทั้งสองคนเลยพรีเซนเตอร์กี่ร้อยตัวแล้วคะ
ถ้าถึงร้อยก็คงจะดีนะฮะ
ไม่
อ่า
ยังไม่ถึงครับ
อ่าเอาดูนิวก่อนมีมีงานเยอะไหมคะพรีเซนเตอร์ปีนี้ เห็นว่ามีเยอะมาก
ก็มีเหมือนเฮียเลยครับ
กัน
ใช่ครับ
อ่าเกินสิบไหมเกินสิบตัวไหมปีนี้
ถ้ารวมๆก็เกินครับผมเกิน
น่าจะเกิน
ก็ยังยังยังจ้างได้ครับผมเราทำงานเต็มที่ครับ
ใช่ ขอบคุณทุกค้า ขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยครับ ที่จ้างซีนุนิวครับ
ครับผม
อ่าก็ขอบคุณลูกค้าเนาะจ้างได้อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ ลูกค้าจ้างได้เรื่อยๆเลยครับ
จ้างได้ครับผม
อ่า rate rate ราคาน่ารักไหมคะ
เรทน่ารักครับ
จะจ้างเหรอ
น่ารัก
มึงจะจ้างเหรอ
เลดน่ารักเหมือนหน้าตาหนูเลย
จ้าง
เออ
เอ้าอะไรนะเฮีย
เลดน่ารักเหมือนหน้าตาหนูไง
อ่า
อ๋อ
rate น่ารักเหมือนหน้า
เออ
อ่ะพี่ถามหน่อยทำไมเอาทำไมนุนิวผอมลงอ่ะ
ตาหนู
ผอมลงเหรอครับ
รูปล่าสุดชุดดำอ่ะเราผอมมากเลยหน้าเราแก้มเราไม่มี
อ๋อลดน้ำหนักอยู่ครับ
ทำไมอ่ะ
อยากลดเฉยๆครับ
ทำไมอะไรที่มันคิดรู้สึกว่าเราต้องถึงเวลาที่ต้องลด
เวลาที่
เห็นเฮียหล่อกว่า เห็นเฮียหล่อกว่า
อะไรนะ
เห็นเฮียหล่อกว่าก็เลยอยากจะหล่อบ้าง
ไม่เกี่ยวอะไรเฮียหล่อกว่าหนูอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ก็แบบ
<laughs>
เวลาที่เราออกหน้ากล้องแล้วเราไปตามดูแล้วรู้สึกว่าเราหน้าเราใหญ่ครับ เราก็จะลดน้ำหนักครับ
มันมีรูปไหนที่หน้าเราใหญ่เดี๋ยวพี่จะได้ไปสั่งลดตรงนั้นนุนิวว่าตรงไหน
ก็มีเต็มในในเอ่อใน X เลยครับ แบบบางทีแฟนๆถ่ายมารู้สึกอุ๊ยทำไมวันนี้หน้าเราใหญ่จังต้องลดแล้วแหละ
เริ่มจากอะไรบ้างวิธีการลด
ซึ่ง
ก็ลดอาหารครับ ลดแป้งครับ
อ่า
อ่าก็คือเราต้องหยุดกินของหวานในกองก่อนหรือว่ายังไง
กินหยุดกินขนมด้วยครับ แล้วก็หยุดลดแป้งลงเยอะเลย
เออ
วันนี้เอ่อตอนนี้ลดไปได้เท่าไรแล้วเหรอครับ ก็มันก็ลงๆเพิ่มๆครับ บางทีก็ห้ามใจตัวเองไม่ไหวก็ทานเยอะอยู่ดีครับ
อ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราโอเคหรือยังนะวันนี้
ก็โอเคขึ้นแล้วครับ
<laughs>
เฮียว่าไงคะ เฮียว่าเออ
ตอน ตอนนี้ให้พูดตรงๆเฮียอ้วนแทนหนูแล้วครับผม เพราะว่ารูปแต่ละรูปหน้าไปนี่คือแบบว่าอิ่มมาก แล้วก็จับท่านี้ของหนูเลย
อ่าจริงๆ
หน้าบวม
จับท่าตัวเอง
เฮียชอบแบบมีแก้มหรือชอบแบบว่าเป็นโครง
โอ้ย จริง ๆ รู้สึกว่ามีแก้มก็น่ารักแบบนี้ก็หล่อครับผมใช่ เดี๋ยวเฮียจะอ้วนเองตอนนี้
ไม่อ้วนเลย
อ้วน
เฮียไม่อ้วนนะ
หมายถึงว่า
ไม่ไม่ทุกคนทุกคนทักว่าตอนนี้แบบว่าหน้าเริ่มอิ่ม
นิวว่าเฮียอ้วนไหม
อ่า
ล่ะ
อุดมนี่ขึ้นนิดนึงก็ได้ครับ
อุดฮะ
อุดมสมบูรณ์ขึ้นนิดนึง
หนูเลยเฮีย
เฮีย <laughs> นิดนึง
แปลว่าเยอะแปลว่าเยอะฮะ
แต่ดีแล้วดี
แปลว่าเยอะแปลว่าเยอะ
จริงๆนุ่นนิวอยากให้มันถึงขั้นไหนลดถึงขั้นไหน
ผมเหรอครับ จริงๆก็ประมาณนี้ไม่ก็อาจจะกว่านี้อีกนิดหน่อยแหละครับ คงไม่ให้ผอมเกินไป
หรือว่าเราเห็นรูปเฮียที่เฮียเอะอะก็ร้อนในไอจีเราอยากเลยอยากลดบ้าง
อ๋อ ก็นิดนึงครับ
รูปเก่าแล้ว รูปเก่าแล้ว
ออกแฟ้มภาพ
รูปเก่าแล้ว
แต่ว่ารูปเก่าเรามีหลายเซตมากเลยนะพี่นิวเฮ้ยพี่ซี
<laughs> นิดนึงฮะนิดนึงนิดนึง
เออจริงๆนุ่นนิวอยากจะเป็นอย่างนั้นเลยมะ
เก็บไว้
ก็
ไม่เอาหนูไม่เอา
เฮียบอกว่าไม่เอาครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อย
เฮียบอก แบบให้หนูมีกล้ามมีแบบเหมือนเฮียอย่างเงี้ยครับเฮียบอกว่าไม่เอา
จริงๆเราทำได้ไหมถ้าเราต้องมี mission นี้ขึ้นมาว่าอยากให้เป็นหุ่นอย่างพี่ซี
ผมว่าทำไม่ได้ตอบให้
ใช่ครับ น่าจะทำไม่ได้
<laughs> เพราะหนูไม่อยากทำ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่อยากออกกำลังกายมากสุด cardio
มันยากอะครับ
ทำไมเราไม่อยากคิดว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจในการที่รู้สึกว่ารักษาสุขภาพอยากมีหุ่นแบบนี้เวลาไปทะเลจะได้แบบว่า
อ๋อ เรามีหุ่นแบบนี้อยู่ข้างๆเราแล้ว เราไม่ต้องมีก็ได้ครับ
อ๋อคือเรามีแล้วเราไม่ต้องทำ
<laughs>
ไม่ไม่ต้องทำ
ก็ได้
คือยังไงให้เฮียทำแทนอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ได้ครับ ใช่
เออ
อันนี้ไม่น่าได้เนอะเราต้องทำเอง
ไม่
แสดง
เออ
ได้เหรอ
ว่าเฮียก็มีเขาเรียกเคยคิดว่าจะพาน้องเข้าคอร์สเดียวกับเรา
เคยเคยครับตอนนี้ถ้าคิดว่าถ้าหนูอยากทำจริงๆอ่ะหนูก็ทำได้
หรือว่ามันจะต้องมีเขาเรียกกำลังเงินจ้าง ซิกแพคแล้วหมื่น
ผมมีกำลังมากมาเริ่มยังหนู
โอ๊ย
เท่าไหร่หนูมีสองก้อนเฮียให้เลยก้อนละแสน
โอ้
ถ้าหนูหนูมีหกก้อนให้เลยหกแสน
หนูมีแล้ว
มีมีกี่ก้อนเรามีกี่ก้อน
ไม่หนูมีแล้วอ่ะหนูมีเงินแล้ว
หนูมีแล้ว
อ๋อไม่ได้ หรือว่าเรามีก้อนเดียวหรือว่ายังไง
เรามีก้อนเดียวครับ
อ่า ถ้าเขาให้มาเขาให้มาก้อนละแสนเรารู้สึกยังไงบ้าง ภูมิใจ
ก็ถูกใจครับ ชอบครับ
เอ
<laughs>
อ
มีแรงใจไหมมีแรงใจแต่จะทำไหมจะทำไหม mission นี้ว่าไม่ให้ไม่ทำ
เงินเงินไม่สามารถซื้อเราได้
ซื้อไม่ได้ครับ
มากพอก็ไม่ได้เหมือนกัน
ถ้ามากพอขอคิด คิดนิดนึงครับ
เอาเหรอ อ๋อก็คือเห็นแก่เงินเหมือนกันป่ะ
ขอคิดก่อนนิดนึงครับ
เออโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ครับ ครับ
ครับ
อะไร